คอมเมนต์ถามกันเข้ามาหลายเกี่ยวกับต้นบุก ว่ากินได้ตี้บ่คันตี้ขอวิธีการเฮ็ดกินแน่ว่าสันว่า ทั้งที่คลิปก่อนหน้านี้บ่าวกึ่มก็เคยลงคลิปเกี่ยวกับการแกงวิธีการแกง หรือว่าวิธีการก้อยกินก็มีนะครับเนาะบ่าวกึ่มก็ลงไว้หลายคลิปอยู่บ่เป็นหยังผู้ใดบ่ฮู้บ่เห็นเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิเฮ็ดคลิปแกงให้เบิ่งใหม่ก็แล้วกันเอาต้นนี้นะครับนี่ ใบยังถือว่าสูบรูปอยู่ถือว่าจะได้อยู่ หลังจากนี้ก็สิแก่เบิดแล้วล่ะครับบ่ได้กินหรอก ต้นนี้ละ ไปเบิ่งวิธีแกงกันครับ เรียกร้องกันเขามาหลาย ว่าเฮ็ดวิธีการเฮ็ดกินต้นบุกให้เบิ่งแหน่ มันเฮ็ดได้หลายเมนูเด้อครับเด้อว่าสิเป็นแกงเป็นก้อย เป็นหนึ่งจ้ำแจ่วครับผมอันนี้ตัดมาเมื่อวาน สิแกงบ่หลายดอกจักเอาเจาะเอาพ่อ นี่ครับ ต้นบุกเขาได้มาแล้ว น้ำเดือดแล้วครับพอดีเลย ปอกเปลือกครับผม แกงต้นบุกแกงอีหลอกแกงบอนนั่งหวานหรือว่าแกงต้นเผือกถ้าแม่นเฮ็ดแกงกินบ่เป็นมันสิคันนะครับเด้อเฮ็ดบ่ถือวิธีมันต้องมีวิธีการเฮ็ดกินครับผม มา มื้อนี้ก็เอาเมนูแกงนั่นละ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับเด้อ เพราะว่ามันสิคันมือพร้อมเด้ นี่บ่าวคือมันทนมันท่านแล้วมันด้านแล้วบ่เป็นหยัง สิ้นซ่าแล้วล่ะ บุกกินได้ทุกชนิดนะครับเด้อ บุกที่น้ำปลาที่เกิดน้ำปลาเขาเอิ่นบุกกะเดื่อ บุกเดือหรือว่าบุกคางคกครับผมกันนี่ละที่บ่าวกึ่มเอามาแกงกินนี่ละ มา เสร็จแล้วก็หั่นท่อนครับ มันบ่เปื้อนแบบนี้บ่ต้องล้างนะครับเด้อ ท่อนยังไง เอาอีก เอาอีกสักท่อนหนึ่ง หม้อนี่ต้มน้ำร้อนยังบ่ต้องใส่หยังทั้งสิ้นนะครับเด้อต้มน้ำเปล่าเดือดแล้วแล้วเฮากะ กระปุกนี่ครับที่เฮา พานี่ครับเดี๋ยว เอาใส่เลยครับเดี๋ยวพาก่อน เอาเห็ดสีออก แบบนี้ยัง เนี่ย ขาวจั๊ว น้ำเดือดเดือด ต้องให้น้ำเดือดก่อนเด้อครับเด้อ ไอ้คนที่ว่าแกงขั้นนี่แหละก็คือน้ำบ่เดือดแล้วเอาต้นบุกไปใช้นี่แหละครับนั่นเทียดให้ขั้นต้องให้น้ำเดือด เดือดแล้วก็ใส่ต้นบุกลงไปครับ แล้วห้ามคนเด้ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิ บอกให้ละเอียดเลยมื้อนี้ปกติก็บอกละเอียดทุกคลิปแหละครับเพียงแต่ว่า อันมื้อนี้สิบอกละเอียดแน่เกี่ยวกับ ที่เราต้มต้นบุกนี่ครับว่าต้มประมาณจักนาทีครับเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิจับเวลาเลย ครับ ไม่ต้องให้ยังครับ เสร็จแล้วต้องเอาฝาปิดเด้ห้ามคนนี่ นี่ละช่วงนี้ละสิรอเบิ่งจักนาทีเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิบอกครับ สารสำคัญใน อีลอกต้นบุกต้นบอนหรือว่าต้นเผือก เขาเอ่นว่าแคลเซียมออกซาเลต สารพวกนี้โมเลกุลเพิ่นสิเป็นน้อยๆแหลมๆคือจังเข็มครับเวลาเขากินเข้าไปหรือว่าสัมผัสถึงไม้ถึงมือมันมันเป็นคล้ายๆเข็ม อ่า อ่าซึมเข้าไปน้ำเนื้อน้ำเนื้อเยื่อเฮาเป็นแหลมๆอ่ะเนาะคล้ายๆมันแทงมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเฮาระคายเคืองก็เลยคันครับ สารพวกนี้สิถูกทำลายโดย อ่า แนวส้มๆครับอหย่างที่เป็นแนวส้มๆไม่ว่าจะเป็นบักขามสดบักขามเปียกใบบักติ้วใบบักขามอ่อน ใบสมโม่งใบสมปอยนี่ครับเวลาเขาแกงต้นบุกแกงอีหลอกเขาถึงเอาใบพวกส้มๆมูนี่มาแกงใส่ครับ และที่สำคัญมันก็ต้อง มีความร้อนนำเด้มีเรื่องของความร้อนเข้ามาซอยนำครับ ไอ้ที่มันเป็นแท่งโมเลกุลเป็นแท่งแหลมๆหันพื้นที่แตกสลายนั่นแหละคือเฮาแกงบ่คันก็คือว่าโมเลกุลพื้นที่แตกสลายแคลเซียมออกซาเลตสิแตกสลายโดยการ ถูกความร้อนทำลายแล้วก็ บวกกับความส้มเข้าไปอีกเฮ็ดให้ตัวนั้นสารตัวนั้นโมเลกุลเพิ่นแตกหักเวลาเฮากินมันก็เลยบ่คันครับ แล้วที่นี้ เนี่ยที่เฮาว่าที่บ่าวกึ่มว่าห้ามเปิดฝานี่เพราะว่า ความร้อนปกติ อ่าน้ำมันสิเดือดอยู่ที่ร้อยองศาเนาะครับเนาะที่นี่เฮาปิดฝานี่ความร้อนเพิ่นสิเพิ่มจากร้อยองศากลายเป็นสองร้อย สามร้อยองศาแล้วนี่เฮาบ่ต้องเปิด นะครับ มันสิเฮ็ดให้ นั่นละคือที่บ่าวกึ่มบอกกันละโมเลกุลตัวนั้นมันสิแตกสลายครับผมเพราะว่าความร้อนระอุ ความร้อนแปลว่าร้อนจัดเต็มที่วันเถาะ บ่ต้องเปิดบ่ต้องคนครับ ฮ้อนแล้วล่ะบ่าวกึ่มก็ได้ รอครับนี่ล่ะตัวนี้บ่าวกึ่มสิบอกเด้อครับเด้อว่าต้มไปจักนาทีเฮาค่อยสิมาใส่เครื่องแกงใส่ปรุงเครื่องปรุงรสชาติใส่น้ำปลาแดกปลาร้ามื้อนี้บ่าวกึ่มสิใส่ ปลากระป๋องครับจักป๋องหนึ่งกับพ่อ ผักกระเตรียมไว้เบิดแล้ว นี่ครับแนวสมๆตัดขั้นมื้อนี้บ่าวกึ่มใส่ใบมะขามอ่อนครับผม แล้วก็ผักอีตูผักขา แล้วก็ใบมะกรูดครับ รอรอรอเนี่ยบ่าวกึ่มลืมเลยเดี๋ยว จับเวลาก่อน ว่าประมาณจักนาทีที่เฮาต้ม นาฬิกาเตือนแล้วบ่าวกึ่มตั้งไว้สิบห้านาทีครับผม ขั้นต่ำอย่าให้ต่ำกว่าสิบนาทีนะครับเด้อ สิบถึงสิบห้านาทีอันนี้บ่าวกึ่มตั้งไว้สิบห้านาทีครับที่เราต้มต้นบุกครับ นี่ อย่างแรกที่เราสิใส่ครับผม นี่เลย ใบบักขามอ่อน สมตัดขั้นครับ ตามด้วยเครื่องแกงเลยครับ ปลากระป๋อง ใส่ปลาเปาะไอใส่ปลากระป๋องก่อนก็ได้หรือว่าสิใส่น้ำปลาร้าก่อนก็ได้ครับ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าพันปีใส่ลงไป แป้งนัว ปุกปุกเติบ เอา อย่าลืมปลากระป๋องเด้อ น้ำปลา ให้เดือดอีกจักนาทีหนึ่ง สองนาทีก็ได้ ใส่ละช้อน ช้อนอยู่ในปุกปลา ซิมรสชาติครับผม ขาดยังที่ได้เติม พอดีครับ ขั้นตอนสุดท้าย ผักขา ผักอีตูใบมะกรูด ผักอีตูแต่แม่นแกงข้าวแกงแนวนี้ ก็ใส่ผักอีตูลาวเด้อครับเด้อ ถ้าผักอีตูลาวบ่มีก็ใส่ โหระพามันค่อยถือกันครับ บ่ใส่ใบกะเพราเด้ ใบกะเพรามันใส่เกี่ยวกับพวก อ่า ต้มปูต้มปลาไปจั่งซั้นครับต้มไก่ไปจั่งซั้นใช้ได้อยู่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม สูตรนี้ บ่คันล้านเปอร์เซ็นต์ครับรับประกันได้เลยโดยบ่าวกึ่ม เห็นบ่ มาที่ป้าสดจักหน่อย ใส่ตัวจานแบนดีกว่า ค่อยเห็นเนี่ย มันคือสีห่อนแต่เนาะ <laughs> บัดนี้เนาะ มันสิเปื่อยโพดครับยกลงไว้ก่อน เตาก่อนเด้อ อ่อนโพด เห็นไหมเนาะ โอ้ยขึ้นอย่างแต่มันฮ้อนนี่ละมันอันไอ แกงอันนี้มัน มันน่านเย็นครับมันสิฮ้อนอยู่ในเนื้อของต้นบุกนี่ เฝ้าใส่ปากปากโพ่งได้แต่ละ อืม อืมเอาสิหน่อย แซ่บแห้งแซ่บแห้ง ของปลาตามฤดูกาลปีละเทื่อเด้อก็ได้กินครับผมพื้นที่มีรสชาติหวานหวานอยู่ในตัวครับหวานแบบบ่ต้องเติมน้ำตาล หวานแซ่บ เบิ่งไกลๆ สิแก่นี่จากเบิดแล้วละ จักหน่อยก็สิบ่ได้กินแล้ว แต่ว่าบ่าวกึ่มก็ หนึ่งแล้วก็แช่แข็งไว้หลายอยู่ครับพอได้กินอยู่ วะ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มแน่กดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผมบ๊ายบาย แซ่บแซ่บ